ต้นสักของเฮานะครับปลูก1 ปีนี่สูงประมาณ5 เมตรได้นะครับผม5 เมตรส่วนต้นพะยูงก็ ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ครับเอาขึ้นมาหอดสวนกล้วยสวนผักหวานนะครับผม สวนลำไยนะครับ อยู่ในหม่องเดียวกันครับ เดี๋ยวไปรับชมเลยครับเราก็จะ ปลูกมะละกอนะครับผม นะครับผักหวานป่าของเราต้นงามกว่างามนะครับ สูง20-30 เซนนะครับ สวัสดีครับช่องเกษตร999ครับผมสวนผสมผสานไร่ดวงดาวนะครับเนาะวันนี้เราจะพามาเบิ่ง สวนป่าครับสวนกล้วยสวนผักหวานนะครับผม ผสมผสานอยู่ในป่าเนี่ยครับผมจะพาเบิ่งทั่วๆสวนเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวผมพามาเบิ่งข้างสวนนะครับผม ข้างสวนของเรานะครับบริเวณริมรั้วนะครับเขตแดนนะครับเนาะ เราก็ได้ปลูกไม้สักนะครับ ไม้สักตรงนี้อายุ 7-8 เดือนนะครับผม นะครับปลูกปลายฝนปีกายนี้นะครับ ประมาณเดือนธันวานะครับเนาะ ต้นก็เริ่มจะเริ่มเติบโตสวยงามสูงสวยงามนะครับผม ข้างล่างของเราก็มีต้นยางนาครับผม ยางนาปลูกปีนี้นะครับได้2 เดือนแล้วนะครับผม นะครับ ก็จะมีกล้วยนะครับผมปลูกกล้วยไหมนะครับ กล้วยตัวนี้ก็ปลูกไหมนะครับได้1 เดือนตัวนี้ก็ได้15 มื้อนะครับผมกำลังแตกยอดนะครับเนาะ เทคนิคการปลูกกล้วยนะครับผม เฮาอย่าตัดใบมันเบิดนะครับเลือกหน่อที่อวบนะครับอวบสวยงามนะครับ อย่าตัดใบมันเบิดนะครับตัดครึ่งเดียวครึ่งเดียวนะครับ ส่วนใบตรงกลางนะครับที่มันเป็นหมุนๆนะครับหรือว่ายอดของเขานะครับเขาบ่ต้องตัดนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะโป่งขึ้นมานะครับ เป็นนะครับผม เป็นใบนะครับ สวยงามนะครับ ข้างล่างของต้นกล้วยเฮาครับมีไม้ป่านะครับ มีไม้ป่าทุกต้นทุกต้นนะครับผม ต้นนี้ก็จะเป็น ต้นหว้าใหญ่นะครับผม หว้าใหญ่พะยูงนะครับผม พะยูงยางนาประดู่นะครับผม แคนานะครับ หลากหลายชนิดนะครับผม นะครับ โซนข้างหน้าก็เป็นนาสวนนะครับเดี๋ยวผมจะพาโค้งมานะครับ เดี๋ยวตอนนี้เฮาไปเบิ่งข้างล่างกันเลยครับผม ครับผมเฮามาถึงโซนข้างล่างแล้วนะครับผม อยู่ช่วงกึ่งกลางนะครับตรงนี้จะเป็นที่เนินนะครับผม ที่เนินก็สังเกตได้ว่าต้นไม้นี่จะสูงสวยงามนะครับ ต้นสักของเฮานะครับปลูก1 ปีนี่สูงประมาณ5 เมตรได้นะครับผม5 เมตรส่วนต้นพะยูงก็ ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เมตรหนึ่งหรือว่า2 เมตรนะครับช่วงในเดี๋ยวผมพากับผู้ชม ครับผม อันนี้ก็ ต้นประดู่ครับผมต้นประดู่สูงประมาณ เมตร 30ได้นะครับผมเมตร 30ไปเบิ่งข้างในเลยครับผม นี่ต้นชิงชันนะครับผม ต้นไม้ของไร่ดวงดาวนะครับผม ได้รับแจกมาจากสถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งเราไปรับ มาปลูก2 ปีแล้วนะครับผมปีนี้ก็ เป็นไม้ชุดปีแรกนะครับผมเดี๋ยวปีที่2นะครับ ผมจะพาไปเบิ่งปีที่2นะครับปนอยู่ในป่านะครับ ต้นไม้ผมมีคืบเดียวนะครับ แต่ว่าป่านะครับ สูง2 เมตรนะครับ บ่ต้องห่วงครับไม้ป่านะครับทนแล้งครับ ทนหญ้าแต่ว่า ต้องบ่ให้มีเครือครับถ้ามีเครือต้นไม้ให้จะบ่เติบโตนะครับ ต้นมะค่านะครับ ผมมะค่าโมงนะครับมักแล้งนะครับ ผม เอามาปลูกปีกายนี่ก็ต้นค่าคืบนะครับ ผม ตอนแรกนะครับ บ่มีแนวโน้มที่ว่าจะ เติบโตนะครับเหลืองเขาเหลืองเขา แต่ว่าเพิ่นได้ฝนได้น้ำนะครับ ปึ๊บขึ้นมานะครับ2 เมตรกว่านะครับประมาณ2 เมตร 20ต้นมะค่านะครับ เห็นหกๆจังซี่นะครับ ปนป่านะครับ ก็ไร่ดวงดาวก็จะให้โอกาสหญ้านะครับขึ้นอีกปี2 ปีนะครับ ต่อไปต้นไม้ซุมนี้ก็จะคุ้มนะครับ ผม คุ้มหญ้านะครับ ต้นพะยุงต้นใหญ่ก็ใหญ่ ต้นนี้ประมาณสูง2 เมตร 50ได้นะครับผม ต้นพะยุงต้นมะค่านะครับ ต้นมะค่ากับบางต้นก็สูง2 เมตรบางต้นก็สูงเมตร 20เมตร 30นะครับ ก็ถือว่าสวยงามแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเหมาะกับ ประดู่พะยุงนะครับ ประดู่พะยุงแล้วก็ ต้นสักทองนะครับ พืชที่ทนแล้งนะครับผม ชิงชัน ส่วนตะเคียนเอามาลองเบิ้งนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จกองดองแล้วนะครับ เบิ้งปลาแล้วนะครับสูงนะครับ อันนี้เป็นต้นชิงชันนะครับผมต้นชิงชันจะเป็นชนิดเดียวกับ พะยูงนะครับ พอต่ำลงมาต่ำลงมานะครับผม ต่ำลงมาคล้ายๆว่าพื้นที่รับน้ำแล้วนะครับ ต้นไม้ของเราก็ ต้นสักเริ่มบ่เติบโตแล้วนะครับผม แต่ว่าต้นประดู่นะครับประดู่ยังเติบโตนะครับผม ประดู่พะยูงนะครับยังเติบโตสวยงามนะครับต้นสักนะครับ แต่ว่าต้นสักก็เริ่มแล้วนะครับ พอถึงจุดนี้นะครับต้นสักเริ่มจะเริ่มบ่เติบโตแล้วนะครับผม นะครับชมลงไปครับ ก็จะมีแบบว่า ฝนห้อยมาต้นฝนนะครับแตกใบมานะครับผม แล้วที่นี่นะครับ ก็เริ่มมันคล้ายๆว่าอิ่มดินอิ่มน้ำนะครับผม ดินอิ่มน้ำก็ทำให้ ทำให้ใบสักเข้าร่วงนะครับแต่ว่าพยุงกับชิงชันยังอยู่ได้นะครับผม ก็จะมีไม้โน่นซี่นะครับไม้สะข้ามนะครับ แล้วก็ไม้กฐินเทพานะครับเทพนรงค์นะครับ ปนมานะครับ แล้วก็น้ำจะไหลหลากมาจากข้างบนนะครับผม น้ำไหลผ่านนะครับ ก็ยังชะงักนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือ ช่วงจักหน่อยนะครับ ดินบุอุ้มน้ำแล้วก็ หักต้นไม้มูนี่ก็ จะเลื่อนเติบโตนะครับผม ส่วนปลาของเฮาเหมือนครับปูนปนปลาไปฮอดของลุ่มครับ เดี๋ยวมื้อหน้าผมจะพาไปชมให้มันทั่วถึงนะครับต้นตะเคียนกับส่วนใหญ่ใหญ่อยู่พุ่นนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง โซนต้นไม้ป่านะครับผม ต้นไม้ป่าที่เฮาปลูกไม้ได้เดือนกว่านะครับผม ผมลืมนะครับผมลืมแนะนำวิธีเฮาปลูกป่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม เฮาก็ต้อง มีของกินแน่ คือเฮาจะเอาผักหวานนะครับผม เมล็ดผักหวานในต้นปีนานะครับผม เฮาจะมาเสียบตามเงาไม้นะครับ เพื่อจะให้เป็นพี่เลี้ยงของผักหวานนะครับผม เดี๋ยวผมมีตัวอย่างนะครับผมที่ทดลองแล้วนะครับผมสำเร็จแล้วนะครับอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะพาวนไปเบิ้งข้างบนนะครับ ส่วนนี้จะเป็นพะยุงนะครับผม ครับจักหน่อยก็จะมาถอนหญ้าเสียหญ้าออกจักหน่อยนะครับแล้วก็ปล่อยแรงเลยครับผม ตัวนี้ก็เป็นต้นสักนะครับ ฟังที่จะเริ่มเติบโตสวยงามบางนึงก็เฮ็ดจังซี่แหละครับ บ่ได้มาหดน้ำใส่ปุ๋ยแล้วปล่อยไปจังซี่แหละครับ มีสักนะครับมีสักบะดูนะครับ แต่ผมจะพาย่างไป กว้างนี่เบิ่งทุกต้นเลยครับผม บะดูนะครับผม ก็บ่มี วีแววว่าจะตายนะครับผม ตัวนี้กระเดานะครับผม กระเดาแต่ว่ากับ กลมกลืนกับหญ้าครับ กระเดานะครับ ต้นนี้อินทนินครับผมอินทนินน้ำนะครับ อินทนินน้ำครับ กับปล่อยแล้วครับ อินทนินน้ำปลาดูเนี่ยย่างหน้าแน่นะครับ ผสมผสานต้นงามกับงามแล้วครับอย่าเบิ่งต้นพยุงเริ่มงามแล้วครับ นะครับผมต้นพยุงครับ ปีนี้ต้นพยุงนะครับเพิ่นแจกมามีแต่ต้นงามๆอยู่ครับ สวยงามอยู่ ครับผม นี่นะครับหญ้าตัวการนะครับ โชคดีแต่มันเป็นหญ้านี่แต่ว่าเราอย่าให้มันล้มทับต้นไม้เรานะครับ ถ้าล้มทับต้นไม้เราก็ เฮ็ดให้ต้นไม้เรางอบ่เจริญเติบโตนะครับผม เราต้องมาตัดเครื่องมันเนี่ย ครับเราขึ้นมาฮอดสวนกล้วยสวนผักหวานนะครับผม สวนลำไยนะครับอยู่ในหม่องเดียวกันครับเดี๋ยวไปรับชมเลยครับว่าสิเป็นยังไงนะครับว่าปลูกยังไงคืออย่าให้ปนกันทันทีนะครับ รับชมครับผม ครับ กล้วยซุ่มมันเหลืองๆนี่ใบนี้นะครับ เราก็ทำการ ปลูกบางใดนะครับผมบาง เดือนหนึ่งนะครับ บางกล้วยเราครับสูงสวยงามนะครับ จะมีกล้วยนะครับผม มีกล้วยนะครับ แล้วก็มีต้นลำไยนะครับต้นลำไย ต้นผักหวานป่านะครับ อยู่ร่วมกันนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งนะครับผม นี่กล้วยนะครับ เป็นพี่เลี้ยงนะครับ เป็นพี่เลี้ยงของลำไยนะครับ เป็นพี่เลี้ยงของลำไยแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงของผักหวานป่านะครับ ปลูก200-300ต้นนะครับ ผักหวานป่าของเรา ครับเดี๋ยวพาไปชมเรื่อยๆนะครับ จะมีกล้วยมีลำไยผักหวานป่ามะละกอนะครับผมมะละกอ ผสมผสานกันอย่างนี้นะครับ อีก2 ปีนะครับ เราจะตัดต้นกล้วยนะครับ ออกให้หมดนะครับ เพื่อให้ลำไยเติบโตนะครับ กับผักหวานป่านะครับเนาะ ลำไยเติบโตกับผักหวานป่า แล้วก็ แบบว่าเขาจะย้ายกล้วยไปตรง เลาะไม้นะครับทั้งไม้ นะครับผักหวานป่า วิธีปลูกผักหวานป่านะครับ ผมได้ทำคลิปนะครับ ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปในช่องเกษตร999นะครับ เรากดเข้าไปนะครับเพาะผักหวานป่าปลูกผักหวานป่าแบบง่ายๆนะครับผม ครับเดี๋ยวผมพาไปอย่างเร็วเลยนะครับผม สาเหตุที่เราต้องเอากล้วยมาปลูกกับลำไยนะครับผม ว่าแมงนะครับ แมงมากินใบลำไยของเรานะครับพอเราเอากล้วยมาปลูกนะครับ แมงก็บ่มารบกวนยาเราก็บ่ได้ฉีดแล้วครับ ข้อดีของเขาเราก็เป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับผม พืชพี่เลี้ยงของผักหวานผักหวานนี่ ใส่ระบบน้ำหยดนะครับผม ระบบน้ำหยดนะครับ ช่องกลางระหว่าง ผักหวานป่าของเราเราก็จะ ปลูกมะละกอนะครับผม นะครับผักหวานป่าของเราต้นงามกว่างามนะครับ สูง20-30 เซนนะครับ ก็บ่ได้ ใส่ใจปานใดนะครับแต่ว่าก็ ดูแลผ่านๆนะครับผม มีมะละกอลำไยนะครับ ถ้าว่ามันห่มบ่มันบ่แตกเจริญเติบโตก็ เจริญเติบโตอยู่เด้ครับ ลำไย เด็กๆก็มากลห้อยกลจีโปมนะครับผม เดี๋ยวผมไปพาเบิ่งผักหวานป่า ชุดที่เฮา ได้เอา ปักลงไว้ใน น้ำเงาไหมนะครับผม อยู่ด้านหน้านะครับ ไปชมกันเลยครับผม ครับผมจะพามาชมนะครับโซนที่เขาปลูกผักหวานป่านะครับผมผักหวานป่าลงกับเงาไม้นะครับตั้งแต่ปีกายนี่เอาบ่แม่นตั้งแต่ปีกายนะครับตั้งแต่ต้นฝนเนี่ยนะครับ ว่าผ่านมา 2-3 เดือนแล้วจะเป็นยังไงนะครับเชิญรับชมครับผม ผักหวานป่าผู้ใดว่าผักหวานป่าปลูกยากบ่ยากเลยนะครับผม มันขึ้นอยู่กับความดูแลของเราแล้วก็ วิธีการนะครับผม วิธีการปลูกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นต้นกระปะพฤกษ์นะครับผม ผักหวานหลุมนี้มีอยู่ 3-4 ต้นนะครับ ถ้าเบื้องตอนแรกนะครับผมขอกดไลค์กดติดตามกันเบื้องนะครับว่าจะยั่งบ่ มีข่ามีตะไคร้นะครับ ใบกะเพรา พืชผักสวนครัวนะครับครบนะครับผม ต้นงามกับงามนะครับอยู่น้ำเหงาไหมนะครับเนาะ ต้นงามกับงาม แบบนี้เขาบ่ต้องไปเสียเวลาหาพืชพี่เลี้ยงมาปลูกใส่นะครับเขาปลูกต้นไม้แล้วเขาก็เอาลงตามเงาไม้แล้วนะครับผม นะครับ โอ้ตัวนี้งามครับสองตัวนี้เขียวลืมเลยนะครับ ผักหวานป่าของเรา ครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปในนี้แล้วก็โค้งไปเบิ่งอีกฝั่งหนึงนะครับผม ต้นไม้ของเราก็มีบักเขียบบักม่วง บักกระท่อนบักพร้าวนะครับผม อันนี้เราล้อมไว้นะครับเพื่อว่ากันแมลงนะครับ แมลงกัดกินใบของเรานะครับเราจะบ่ได้มาฉีดยานะครับ อันตรายนะครับแล้วก็เสียเวลานะครับผมเราล้อมไว้ก็อยู่ได้เป็นปีวัวอยู่นะครับ ล้อมเทื่อเดียวก็จบข่าวอยู่ครับ อันนี้จะเป็นสวนบักเขียบนะครับ บักเขียบข้างหน้าก็จะเป็นสวน โซนหัวไม้สักนะครับ ไม้สักของเราก็ใส่ผักหวานไว้น้ำเหงานะครับเนาะ ต้นกล้วยของเราก็ ออกหมากออกผลนะครับสวยงาม ไปอีกฝั่งนึงครับผม นี่คือบักพร้าวนะครับผมบักพร้าวที่เราเพาะใส่ถุงดำไว้นะครับเนาะ เพาะใส่ถุงดำไว้แล้วประมาณ 2-3 เดือนนะครับผม แล้วเราจะเอาไปปลูกนะครับผม สูงสวยงามสาเหตุที่เราต้องเพาะนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงในถุงดำนะครับ จะมีแร่ธาตุที่เราใส่นะครับ ส่วนผสมของปุ๋ยหมักนะครับแล้วก็ ถ้าเราเอาไปปลูกนะครับ20ต้นของเรานี่เราต้องย่างเสียเวลาไปหดนี่โดนเติมนะครับ ถ้าเราปลูกเพาะไปก่อน 3-4 เดือนนะครับผมแล้วค่อยเอาไปปลูก คือเราใส่เวลาหดน้ำนะครับใส่บัวนะครับ ใส่บัวแค่2บัว3บัวนะครับแป๊บเดียวนะครับ เติบโตสูงกว่ากัน ใส่เวลาประหยัดเวลาหน่อยกว่ากันนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งนี้นะครับ ปลูกฮอดทุเรียนนะครับผม ปลูกฮอดทุเรียน โอ้นี่สวยงามนะครับนี่ สวยงามผักหวานครับ2ต้น แจ่มเลยครับแจ่มเลย ครับ มีทุกเงาทุกเงานะครับผม เพราะว่าจะเป็นเงาบักเขียบ เงาไม้ป่านะครับ หรือเงาต้นผักอีลุ่มนะครับ เดี๋ยวเราพาไปเบิ่ง ทุเรียนจักหน่อยครับ วิธีปลูกของไร่ดวงดาวนะครับ ทุเรียนนะครับผมพื้นที่ตรงนี้ นะครับ พื้นที่ตรงนี้คือทุเรียนบ่มักน้ำนะครับ ผมก็ได้เอาหลักการคือ หม่องไหนปลูกต้นบกฮุงเรามันบ่หึมนะครับ ผมก็เลย เอาข้อดีนะครับ แสดงว่าต้นอยู่ตรงโน้นนี่มันบ่หึมนะครับ ผมก็ได้ยกโคกขึ้นมาอีกจักหน่อยนะครับ ผม โคกขึ้นจักหน่อยนะครับ ประมาณ50 เซนนะครับ เป็นหยังคือเฮ็ดโคกหน่อยนะครับ คือเขาจะค่อยๆถมไปเรื่อยๆนะครับเขาจะบ่ถมทีเดียว นะครับ วิธีปลูกของเขา ปลูกแล้วก็เขาก็เอาไม้ไผ่มาปักไว้นะครับ จาก3หลักนะครับ เพื่อหนาแรงเขาจะได้ กรอกน้ำลงในหลักนะครับ หากของทุเรียนของเขาก็ จะได้กินน้ำข้างล่างด้วยนะครับข้างบนด้วย ตอนนี้เขาปลูกได้ประมาณ1 เดือนนะครับผม1 เดือนแล้วเขาก็ จากน้อยเขาจะคุ้มฟางนะครับ คุ้มฟางแล้วก็ รดน้ำทุกมือทุกมือนะครับทุกเช้าทุกเช้า คอยติดตามนะครับ ติดตามรับชมนะครับ ว่ามันจะใหญ่หรือจะตายนะครับ ผม แต่ผมว่า น่าจะรอดนะครับ การศึกษามากับพอสมควรนะครับ ผม ปลูกใต้ห่มกล้วยนะครับ ผมเพื่อจะให้แบบว่า เป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ จะดีก็สะแล่นเพราะว่าหนึ่ง ต้นกล้วยจะคายน้ำคาย ออกซิเจนออกมานะครับ ข้างล่างมันจะไม่ได้ร้อนนะครับบ่คือสะแล่นนะครับ สังเกตเท้ายางเข้าไปใต้เถียงหน้าสังกะสีนะครับ ผม กับเถียงหน้าไผ่หญ้านะครับ ความเย็นจะแตกต่างกันนะครับ หรือว่าเขาไปห่มใหม่นะครับเนาะ เอามือนี้เขาก็จะ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ผม ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจ ให้ไร่ดวงดาวนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ